ดีครับ
이 방 전체가
สวัสดีครับ
그런 것 다
สวัสดีครับ
다
สวัสดีครับไปแล้วครับจังหวะนี้ ชี้วันนี้ได้ วี พี หล่อป่ะหล่อป่ะอยู่ดีก็ได้ไม่ใช่อะไรหรอกอยู่ดีก็ได้ คืออะไรอยู่ดีก็ได้เออนะฮะ
너는 역 할 싫다가 시
เดี๋ยวนะฮะ ไม่ทำไมเรายังไม่ได้เดี๋ยวฉันจะทำพวกนี้เลย เดี๋ยวฉันจะทำพวกนี้ใครเด้ออย่ามายุ่งกับฉันนะ iron golem iron golem iron golem iron อ้าว
원반
ไอ้ตืด ฮึบเออฮึบ
아, 아니 지.
ฮึบฮึบ
아니 고작 삼 장푼에 절대미로 한 국말에 섞어 든다.
บูเดียวก็บูเอาดิ ดิวะ เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
아니, 국물을 낼 때 는 간 촌 만으로 드리지 말고 내 친구라고 내
สามลุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนหนึ่งมันก็ วี ไอพี
통일 반에 나이 형들.
กับเราอะ
아,
โอ้ย teleport มันไม่ค่อยดีนะ ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไร เฮ้ยเอา jump boost ดีป่ะเอ้ยเดี๋ยวไปเอา jump boost เว้ยแต่แป๊บนึงฮะ ข้างหน้าเขาปิดกั้นได้ดีมาก jump boost อยู่นะมันกระโดดสูงด้วย แต่เราค่อยเปลี่ยนคิด ว้า มันได้ วี ไอ พี แบบฟรี
저 먼저 반촌으로 가 보겠습니 다.
แม่งต่อทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
찾아 야겠어요.
앉 아.
ไหม กิปริชแนลนะคะ
마저 먹어. 배고프다 고 낑 낑대면 반촌 바닥에 던져버린다.
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนบ๊ายบาย เฮ้ยอ่าบ๊ายบายเพื่อน
그 아이
thank you
반촌 집에서 나가면 낭패 아닙니까? 가뜩이나 어제 일 때문에 옴종일하게 나타나지도 않을 텐데 서둘러 야겠습 니다.
อืม หล่อปะล่ะ ไม่ทันหรอกเอื้อ
이런 이런
เฮ้ยใครยิงมา
너희도 도둑이 되겠다는 건가? 식당에 들어와 밥은 먹지 않고 원점만 챙겼으니 원 점 도둑 에
เอานี่ไปใส่กระเป๋าน้อง
양양구에서 자네한테 내리는 한 끼 식대면
อ้าว เร็วแป๊บนึงนะ
대민 사에선 두 사람이 이틀간 미음으로 연명을 할 수 있는 큰 돈이리.
คุยกับสาวไง
세금 도둑이 아닌가?
สาวที่ไหนมันตาบอดแล้วนะ
ตาบอดมองไม่เห็น
반촌 간다며.
금방 다 먹고 갈 겁니다.
นี่เขาคุยกับสาว teleport มันไม่ค่อย work นะขออภัยนะที่เลือกคริสคิดผิดเพราะว่านี่ไง คือ ได้ วี ไอ พี มาแล้วไม่ได้ซื้อมันให้ฟรีด้วย ไปเลย ยาสเบนเตียทำไมเสียงไม่ค่อยดังเลยวะ
단서로는 진 범은 반촌에 살고 어제 놈들과 진범은 운종가에서 뭔가 사건이 있었습니다.
เฮ้ย โห
반촌에 운종가.
เพื่อน อือหือ ไอ้ต้นไม้ใหญ่
반촌 은 재지가 이거 관련 된 게 아니 겠습니 까?
โอ้โหแม่งขนาดนี้เลยเหรอ ตัดหนักนะเนี่ยไอ้คนนั้น
근데
มาแล้วเออถ้ามีจัมบูนะคะมันจะดีมาก
성균 관 제 집 애 녀 석들 이 어디 한두 명도 아니고
เฮ้ย
어디서부터
เฮ้ยเฮ้ย
어 떻게 찾은 거요 장?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลังอะ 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 เป็นไง เพื่อน เพื่อนเทพเว้ย เพื่อนบอก เอาละครับ จังหวะนี้ครับ เราจะมาพาเพื่อนครับ เพื่อนกระโดดไปอย่างเร็วแล้วก็ตกลงไปแล้ว เห็นช็อตเมื่อกี้ไหมท่านผู้ชม ตกลงไปอย่างน่าเกรงขามมากเลยเมื่อกี้ แม่งเอ้ย อะไรเนี่ยจะหล่ออยู่แล้วก็ไม่ให้หล่อเลย อะไรครับ โอ้โห ตีกูกลับหลังด้วยนะ แหม มีคิด teleport ตบหน้าแหกแม่งเลย โอ้ยเหี้ย เดาเดาเดาสุดเดินเลยแม่งขำเพื่อนตอนนั้นอยู่แม่ง ขำจนใจจะขาดเลยเอ้ย วี พี วี พี ก็นะ หืม วี พี ใครมันกั้นแค่สองเนี่ย
ขายของอีกแล้ว
อะไร
ขายของ
ใครขายของ
ผม
ขายอะไร
ขาย ไอ พี พี บี
โอ้
เวลาเราเล่นแล้วก็ซื้อขายขายเป็นเงินได้นะ
เหรอ
อือฮึ
ได้กี่บาทอ่ะ
ก็เลิก
아주 똘 똘 뭉쳤어.
เอายังไงดีอะจะอธิบายไงก็ร้อยขึ้นอะ
똘 똘. 아니 어떻게 이렇게 자세한
อืม
แล้วใครซื้อล่ะ
엄마를 모두 모를 수가 있 지?
ก็มีคนในเฟซบุ๊กไงเวลาเราถามเราไปโพสต์ขายเงี้ยโพสต์ว่าเออตัวนี้ราคาเท่านี้เท่านี้ก็จะมีคนมาถาม
이웃이라 며 옆집 마누 라 다리 관리할까 지 기억하 는 나한테 말 안 해.
ในเกมนั่นนะ
없는 놈들끼리 서로 울 타리라도 대주겠다 는 거.
อืม อืมก็ซื้อรหัสไปโหลด
แล้วเขาจะเอาเงินมาให้ได้ไง
반촌 뒷 골목 이 그렇 게 가 난한 동네일 거라고는
เป็นทู
ฮะ
생각 못했습니다.
เป็นทู เติมเก็บ
반은 백
โอ้
หรือว่า wallet
정이나 다름 없이 푸줏간으로 다 털려나갔 는데 반은 성 균관 얘기 들은
wallet ที่เกียจเติม เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้
해놓고 천대받기로 사정 팔았을 뿐이지.
โอ้ใช่เรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้
그래서
มีความมันเป็นไปว่าแพ้ฮะ
훔친 물 건들 을 내 다 팔 수밖에 없었던 걸까요?
เย้
범죄는 범죄일 뿐
เย้
ทำไมไม่ให้เปิดบัญชีให้เขาโอนเป็นเงินมาล่ะจะได้ไปซื้ออย่างอื่นได้
จีจี everyone เดี๋ยวไปเลือกที่มันมีจัมบูดีกว่านะ จริงๆไม่ไหว
잘났다.
โอเค
충주 정관까진 이제 반 나절밖에 남지 않았습니다.
โอเคค่ะแล้วเจอกันตอนต่อไป เย
이대로 라면
้แต่ใคร